สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมนอยไดโว่อีกแล้วนะครับอยู่ในช่วงแกล้งคนอีกแล้วนะครับผม วันนี้เราออกมาข้างนอกนะครับผมแน่นอนว่าเราต้องมีแผนการแน่นอนเลยนะครับผมคุยกันก่อนคุยกันให้จบก่อน ก็คือเรามีแผนการเพราะว่าสายชิวโอมสายชิวปัดนะครับเขาจะมาหาเราเนี่ยผมเพราะฉะนั้นเราจะต้องหาอุปกรณ์ไปแกล้งเขานะครับผมตอนนี้ก็มากำลังวนหากันอยู่เนี่ยว่าจะเอาอะไรนะครับผมแต่ที่คิดไว้นะคือประทัดนะครับผมเอาประทัดจุดแม่งแบบตกใจเลยเอาวางไว้แบบใต้โซฟาหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวรอดูว่าจะไว้ไหนโยนเข้าห้องน้ำอีกใส่โซฟาเสร็จปุ๊บไม่พอโยนเข้าห้องน้ำอีกรอบนึงให้แบบตกใจกันไปเลยตอนนี้เดี๋ยวเราไปหาซื้อกันดีกว่า มีเหรอ จริงไหมเนี่ย มีเฉยเลยท่านผู้ชมโอ้โหมาร้านแรกก็แจ็คพอตเลยว่ะโคตรดีเลยคูดเอ๊ะมาเพื่อนๆเราวนไปรับเขาก่อนดีกว่า เป็นไงบ้างแผนการของเราน่าจะรู้เรื่องไหม
น่าจะ
เดี๋ยวดิ นี่ได้มากี่กล่อง
4 กล่อง 5
กล่องโอ้ย
มัน
เอาดู
ซื้อจริงๆไอ้ซื้อแบบดอกใหญ่อะต่ำสุดก็คือ250
ดอกแม่งดอกเท่านี้
คือดอกที่จุดกันอะ
จุดทีแม่งเหมือนเผาร้านอะ
ดังไปนะนี่แกะออกมาแล้วนี่เป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมดู นี่มันเป็นพวงอย่างนี้นะ
จุดตรงนี้นะเนี่ยชนวนมันอะ เห็นปะ
มันจุดได้ทั้งสองฝั่งเลยครับว่าเราก็จัดการซื้อมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมก็รอดูครับท่านผู้ชมตอนนี้เราได้ประทัดมาแล้วเรียบร้อยนะครับผมไป นี่ประทัดนะครับเราได้มา5กล่องนะครับตอนนี้เราจัดมาแล้วครับประทัดนะครับผมใส่ถุงมือนะครับ safety ไว้ก่อนนะครับผมมีใครมีไฟแช็กไหมนี่ครับประทัดนี่ครับหน้าตาเป็นแบบนี้ครับผมประทัดจีนนะครับแค่นี้ก็แบบตุ้มตามตุ้มตามแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเวลานี่เราก็จุดปุ๊บแล้วเราโยนเข้าใต้โซฟาเลยนะครับผมเราก็จะดูกันว่าสายชิวจะเป็นยังไง อันไหนจะไหม้ก่อนกันตอนนี้เราก็ได้อุปกรณ์มาเพิ่มนะครับผมนี่อันนี้ก็จะเป็นเค้กโรยหน้านะครับสำหรับสายชิวนะครับก็เดี๋ยวจะได้กินเค้กแบบอร่อยอร่อยเลยนะครับได้ข่าวว่าเป็นวันเกิดนะครับผมแต่ไม่ใช่วันเกิดนะนี่โอ้โหอุปกรณ์แกล้งเราครบจริงๆครับเดี๋ยวให้ดูอุปกรณ์ก่อนแล้วกันว่าเราเตรียมอะไรมาบ้างนี่แล้วเราก็มีเทียนนะครับเทียนให้เขาเป่าเค้กวันเกิดนะครับซึ่งวันเกิดเขาอ่ะไม่ใช่วันนี้เลยซึ่งเราจะเตรียมกันว่าแบบเป็นวันเกิดนะครับผมแล้วก็แบบต้อนรับแล้วก็จุดประทัดอะไรมาเนี่ยแบบต้อนรับสายชิวอะไรเงี้ยรับรองว่าน่าจ่อยแน่นอนเดี๋ยวเราจะมาลองจุดไอ้ประทัดอันนี้ดูนะครับว่ามันจะดังขนาดไหนนะครับผมไอ้บินเตรียมน้ำหน่อยเผื่อเกิดอะไร พอพี่เขานั่งไอ้นี่ใช่ไหมมึงนั่งเงียบกันหมดนะแล้วมึงต้องเป็นตัวเปิดเลยเพราะว่ามึงก็คานมาคานมาคานมาคานนี่คานนี่ คานมาอย่าให้เขาเห็นอย่าให้เขาเห็นอะไรคานอีกคานอีกคานเหมือนทหารน่ะเอ้ยเคลื่อนที่ด้วยวิธีการโผล่เขาเห็นแล้ว นั่งแบบไม่ต้องเห็นนี่ประมาณนี้ปุ๊บแล้วจุดแล้วโยนจุดแล้วโยนแบบนี้ไอ้เหี้ยโยนไปมันก็ติดแขนตัวเอง
มันไวนะเว้ย
เดี๋ยวเอาเข้าหน้าใกล้ดิ โยน โอ้ โอ้ยอันนี้แค่ชุดเดียวแล้วเราจุด5ชุด ตอนนี้ครับ เรามีเอฟเฟกต์ sound smoke อีกนะครับผมเดี๋ยวเราต้องมาพันใส่กันก่อนเพราะว่าเราจุดตะกี้มึงโยนไปไกลไปกายโยนตรงนี้
กูตกใจ
เฮ้ยแต่โยนไปตรงนู้นก็ดีเหมือนกันมันจะได้ไกลคน
แต่ถ้าเขานั่งอยู่โซฟานั้นน่ะตีนเขาเลยนะถ้าเขานั่งอยู่ตรงเนี้ยคือมึงโยนมาหน้าเขาอย่างนี้เลยนะ เหมือนมึงจะฆ่าเขาอะ
บอกเลยว่าสายชิว ฮ่าฮ่าแล้วเดี๋ยวสายชิวไปล้างหน้าในห้องน้ำเดี๋ยวเราจุดเข้าไปในห้องน้ำอีกอันนึง ไปเดี๋ยวเราเตรียมการกันก่อนเดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูกันวันพรุ่งนี้ว่าสายชิวมาแล้วจะเป็นยังไงไปดูเตรียมกันก่อน เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราลอยคอ
รอคอย
พอจังหวะจะแกล้งคนอารมณ์มันเริ่มมาเว้ย คือตอนเนี้ยสายชิวไอ้สายชิวบิดหมดปอกถอกหมดปลายถอกอะไรของเขาเนี่ยกำลังจะมาแล้วแล้วเราก็เตรียมเซตอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วรับรองว่าเจอดีแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็น ต้องรอดูนะครับรอดูใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวเจอกัน
โอลี
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you.
มันเกิดกูเลยเนี่ย
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
นี่มันเกิดผมเลยเนี่ย รู้ได้ไงวะ
เราเซอร์ไพรส์วันเกิดนะครับล่วงหน้าของพี่โอมนะครับผม
ไอ้น้อย
ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
เฮ้ยรู้ไงวะ เฮ้ยไม่ถึงเลยอีกล่วงหน้า
พวกเราชาวไดโวก็ขออวยพ
เฮ้ยมุกเลยเนี่ย
รให้พี่โอมนะมีความสุขมากนะครับผมสุขภาพแข็งแรงนะ
เอาอีก
ร่ำรวยเงินทองนะครับผมนะกินข้าวเยอะนะครับพี่นะ
เอาเป็นภาษาญี่ปุ่น
โอเคเดี๋ยวโอเค
โอ้
โอ้ยเถิด
พูดเยอะ
มีความสุขมากนะครับผม
Happy birthday to you. โอ้
คิดในใจ ตีน้องคิดในใจ โอ้ไปพริบดีไปพริบดีคนแกล้งกูเยอะคนแกล้งกูเยอะไปพริบดีน้องสาวที่ให้ตกครับก็ต้องกินให้น้องเขาแหละ น้อยเดี๋ยวก่อน
ไม่เป็นไร เราอิ่มแล้ว
ยังงงว่าอันนี้คือเซอร์ไพรส์วันเกิดจริงๆมันจะถึงแล้วแหละแต่ว่าโอ้มันข้ามไปเกือบเดือนเลย
ใช่ เดี๋ยวไม่เจอกันไง
เดือน เดือนที่
เดี๋ยวไม่เจอกันไงอันนี้ก้อนสุดท้ายแล้ว
อ๋อจะไม่เจอ อ๋อ
เดี๋ยวก็ไม่อยู่แล้วนี่
หมายถึงตายเหรอ ไม่ตายกูอยู่ โอเคตอนนี้ก็มาเยี่ยมถือว่าเป็นช็อปไดโวนี่เพิ่งทำใหม่เลยเนาะ
ใช่ใช่
ไม่ห่วงอะไรหรอกพื้นมันสกปรกไหมเนี่ยกูแดกไปแล้ว
ไม่เราเพิ่งเช็ดไปเมื่อวันศุกร์ที่แล้วครับ
อ๋อโอเคยังดียังดี
ไปสายชิวนั่งรอก่อนนั่งรอก่อนเดี๋ยว
โอเคขอบคุณมากเลยสุดยอด
ขอดูงานแป๊บเดียว
เนี่ยนะคือก็ เธอก็มาแล้วก็แหนด้วยกัน อ๋อในกระเป๋าในกระเป๋า กระเป๋าเนี่ย อ่ะเอาเค้กให้มันกิน เฮ้ยแม่งเค้กตกพื้นยังอร่อยว่ะโคตรสุดว่ะ เฮ้ยร้านห้องน้ำเลย
เอาน้ำ
เดินไปเลี้ยวขวา
เอาพาไป
เฮ้ยจริงเหรอ แกล้งเลย
ดิห้องน้ำอยู่ข้างหลังนี่พาไป
เนี่ยมีฮอตกล้องเหรอ
เปิดแอร์อะไรก็ได้
ซ้ายมือ
เอา
ชัวร์ไหมเนี่ย
ชัวร์เอาเดี๋ยวนำออก
มีกล้องเลยเว้ย
ก็เก็บอันนี้ก็หมดไง
ห้องน้ำมันเล็กนิดนึง
เฮ้ยไปไหนวะเนี่ย
นี่ห้องน้ำ
เฮ้ย
ต้องเก็บของต้องเก็บของ
ทำไมนั่นโอ้โห
ห้องน้ำน่ากลัวนิด
อย่าบอกนะกดส้วมแล้วขี้พุ่งใส่ตัวเอง
นี่ห้องน้ำ
โอ้ยมันไม่แล้วเอาห้องนี้ดีกว่ามันเปิดให้ดีเกินไปไม่เชื่อแล้วสุดยอดครับผม บรรยากาศดี นี่ต้องเอาสไลด์ล้างหน้าใช่ไหม เฮ้ย ไอ้น้อยเย้ย โอ้ กูคิดอยู่ไอ้น้อยเอ้ยมันแตก แรงไม่ได้คิดอะไรมันเตรียมแกล้งเลย เฮ้ยมีอะไรดิเฮ้ยกูไม่อยากทำอะไรเลย ไอ้เฮ้ยหน่อยเลย กูไม่กินก๋วยเตี๋ยวก็ได้โอ้กูไม่ออกอะไรแล้วกูไม่ออกอะไรแล้ว เฮ้ย
ทางนู้นออกไม่ได้
เปิดเลยเปิดเลยมีอะไรเลยมันแปลกตั้งแต่คนเยอะเกินไปแล้วเฮ้ยไอ้ของเลยอย่า มีอะไรไหม
ไม่มีไม่มี
เฮ้ยไม่ตลกเลยโอ้ตายตายไปเดินไปก่อนเดินไปก่อนโอ้ถึงว่าแม่งบริการดีแม่ง เฮ้ย
ตู้ไฟมีอะไรที่ไหน
เฮ้ยมันเปิดแปลกๆมันมีผ้ามาเลย
เปิดไว้อยู่แล้วครับ
โอ้ ไอ้น้อยพอยังไง เฮ้ย มึงบ้าพวกมึงบ้าโอ้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เอามาเร็วมาเร็วไม่แกล้งแล้ว
เฮ้ย
แกล้งแล้ว
กูแรงมาเลย กูไม่เชื่อเลยไอ้เรื่องหัวเราะไม่เลยเฮ้ยเฮ้ยจะขึ้นเครื่องบินไม่ทันเอาข้าวแดกก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เปิดแอร์เลย
มา นี่จะนั่งสัมภาษณ์ตรงนี้
โอ้ย เออออกห้องนี้สบายใจแล้ว
แกล้งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเป็นไงตกใจไหม
โอ้ย ไม่เชื่อเลยว่ามันจะถ่ายจริงอีกเนี่ยไม่เชื่อเลยระแวงเลยแล้วไม่กล้านั่งเลยเนี่ยเฮ้ยไปอยู่นี่ไปอยู่นี่
เสียวไง
อ๋อ
ก็นี่แหละครับก็เป็นคลิปแกล้งตอนแรกก็ว่าจะเอาเค้กป้ายหน้าเรื่องรู้ทันอีก
กูเทพอยู่
แล้วก็จะไปล้างหน้าปุ๊บก็จุดประทัด
โอ้ยอย่าคนลุกนี่ฮะเลย
อันนี้รู้ไหมประทั
โอ้
ดนี่ไม่รู้นะ
ไม่ชอบอะไรที่มันดังอะไรมาใกล้ให้ตกใจงี้ไม่ชอบเลยตั้งแต่เคยทำคลิปไม่เคยทำคลิปหรอกคนชอบแกล้งพี่ชายชอบประทัดตอนเด็กๆกลัวพวกอะไรที่ดังประมาณนี้แต่ว่าเสียงรถเรารู้อยู่แล้วไงเรามาโยนแล้วใกล้ๆเคยนี่ไงโดนเย็บเลยนะครับ
อ๋อ
วิ่งหนีประทัด
ไม่มีอะไร
แล้ว
ตกคันนา
แล้วแต่มึงหน่อย คือกระจกมันบาดนะวิ่งไปตรงแถวกันนั้นเราตกใจ
<laughs> วิ่งหนี
วิ่งหนีเลยแหละเราแวงไปหมดแล้วตอนนี้
แล้วก็ทีนี้เราก็จะทำคลิปต่อไปนะครับต่อไปคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปสัมภาษณ์พี่โอมนะครับ
ต่อจากนี้อีกเลยไม่อันเดียวทีเดียวเป็นเทค
ต่อจะ อีกเทคหนึ่งสั้นๆพอ
ไม่มีประทัดนะ
ไม่มีแล้วอันนี้สับจริงจังแล้วเป็นการเป็นงานแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็อันนี้แหละครับได้แกล้งพี่โอมไปแล้วนะครับผมก็ถือว่าตกใจนะแฟนบอกว่าไม่เคยมีใครแกล้งให้พี่โอมตกใจได้เลยเนี่ย
ก็ไม่ค่อยไปถ่ายกับใครเอาง่ายไม่ถ่ายกับเพื่อนบักเลก็แกล้งทีบกันธรรมดาแต่ทำให้ตกใจเงี้ยมันก็กลัวเลยแหละแล้วเสือกไปห้องแคบๆด้วยแล้วไม่มีทางออกเลย ผมจะหาทางออกเลยถ้าประตูเป็นไม้ผมถีบเลยไม่เป็นไรไม่สนใจเลย
ประตูเป็นเหล็กไง
โอ้มีการล็อกไว้ด้วยเฮ้ยเหมือนมันทำไว้เลยว่ะเฮ้ยนึกภาพขึ้นไปแม่ง ก็ระแวงนะคิด
ถ้าขึ้นไปนี่หนักกว่านี้อีกเอา
ผมไม่ขึ้นเราคิดในใจว่าถ้าเป็นบริการดีนะวะ
อ้าวร้านนี้สุด
มีการจะเข้าไปนะ
บริการสุดยอดร้านเนี่ย
มาแล้วโชว์
เฮ้ยก๋วยเตี๋ยว
ไม่มีอะไรก็เสียว
เฮ้ยบริการดีว่ะ
ก๋วยเตี๋ยวยัดไส้
เอ้ยได้อยู่เว้ยยัดไส้อันนี้
อ้าว
เราจะให้เด็กก่อนหรือว่าจบ
เดี๋ยวจบคลิปไอ้แกล้งนี้ก่อนแล้วก็
จบเถอะ อ่ะ
หมดแล้ว
แม่งสไลด์มาตรงหน้ากูเลย
หมดแล้ว
จากที่เราคอยรอ
แล้วไป
หมดแล้วสายชิวหมดแล้วของจริง
มือระเบิดมือระเบิด
พี่เป็นคนโยนตลอดเลย
หมดแล้วหมดแล้ว
ว่าไม่ให้กูกินก๋วยเตี๋ยวทีเอ๊ะทำไมไม่จบวะบอกว่าไม่มีแล้วเฮ้ยไปกินนอกเดี๋ยวไปกินนอกไม่เชื่อว่าไม่เชื่อเฮ้ยเฮ้ย
พี่ติดไปพี่
โอ้ เฮ้ยเอ๊ะ
นั่งนี้นั่งนี้
มารวมกันตรงนี้เลยไปทั้งหมด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาไปทำงาน
นี่ตัวการเลยเนี่ย ไปโบกกูเข้ามาแต่แรกเลย ระแวงแต่ตัวการแล้วเห็นถือเค้กนี่กูตกใจแล้วก็คือผมตกใจเฮ้ย
หมดแล้ว ของจริงหมดแล้ว
ไม่
หมดแล้ว
เขียนไปทางอื่นก่อนแล้วก็จบคลิปไปเลยบอกเขาเลยเดี๋ยวสัมภาษณ์
ไม่ทันนะ
ทันไม่ทันก็คลิปไปก่อน
มาจบคลิปของจริงมายิงใกล้ยิงใกล้ยิงใกล้
เฮ้ยมายุงกันไม่หมด ผมทำคนหนึ่ง
เอาละครับผมสำหรับคลิปนี้นะเราแกล้งพี่โอมสำเร็จนะครับจากที่มีคนบอกมาว่าไม่เคยแกล้งใครสำเร็จนะครับผมก็7
โอ้ยว่า1 2 3 7 คน
คนนะนี่นะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับช่องสายชิวนะครับ
ไม่ต้องละไม่ต้องบอกไม่เป็นไร
ช่องกูช่องเดียวติดตามกูช่องกูช่องเดียวนะครับฝากกดไลค์ฝากกด
ฝากติดตาม
subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยอยากให้แกล้งใครแกล้งพี่เลซ่าแกล้งใครคอมเมนต์มา
คือถ้ามันดูคลิปนี้มันก็คงไม่มาหรอก
เราจะล่อเหยื่อมาให้หมดแล้วเราก็จะมาแกล้งกันที่นี่
ว่าจะไม่มาแล้ว
ไปบ๊ายบาย
เฮ้ยกดปิดแล้วกดตัวไหนเลยเฮ้ยเฮ้ยอะไรก็กดเลยเดี๋ยวขอกินก่อนแฟนเอาถ้วยนั้นไป
สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับผมนอยไดโวเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เราอยู่กับ สายชิวบินหมดปอกทองหมดป้ายนะครับผมกำลังนั่งแดกก๋วยเตี๋ยวเลยนะครับผม
ลืมเด็กก่อนแล้วแมงระแวงว่ะ
อันนี้เป็นคลิป2นะครับผมจากคลิปที่แล้วน่าจะสะใจกันน่าดูนะครับผมก็คลิปนี้อยากจะสัมภาษณ์พี่โอมว่าแบบกินก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหม
โอ้ยมาเรียกมาสัมผัส ก๋วยเตี๋ยวเด้ออร่อยอร่อยที่นี่ร้านไหนบอกชื่อร้านได้เลย
อร่อย DaivoRacingShop
ไม่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
อ๋อ ไม่รู้
อร่อยอร่อยแซ่บเลยเฮ้ยเขาไม่ว่าเราหรอวะ
มีหลายคนถามมาว่าสายชิวเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
กลัวเหมือนกันนะ มากวาดตรงตีนทุกคน
มีหลายคนถามว่าสายชิวเริ่มต้นมายังไงแบบทำคลิปแรกเนี่ยคลิปอะไร
อันนี้จริงจังใช่ไหม
จริงจัง
อ่ะไม่กินละ
เอา
ไม่กินเลยเอาจริงจังถ้าสาระจัดให้เลย
โอเค เอา <laughs> มีขายด้วย
จะพูดไง
ไม่มีแล้ว
มองไปเนาะแม่งว่ามีอีกแน่ดิกลัวกูไม่ทันเครื่องบินแท้เอามาผมทำคลิปแรกเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยอะไร
โอ้ย
เละเปล่า
ตกใจหมดเลยคือระแวงไปหมดครับประทัดเอาประทัดมาใส่เนี่ย
เอาถามว่าคลิปแรกที่ทำเป็นคลิปอะไร
ถ้าคน ดูคลิปผมครั้งแรกเลยก็คือผมทำคลิปที่ดังออกมาเลยนะคือคลิปท่านฤาษีกล้องนี้ใช่ไหม
กล้องนี้เอานี้
คือผมทำคลิปท่านฤาษีนะก็คือท่านฤาษียากุงกิงเนี่ยก็คือดังมาคลิปนั้นก็คือออกข่าวไทยรัฐเลยแต่ตอนนั้นเราก็ไม่ได้มีอะไรหรอกว่ามันได้อะไรมาจาก YouTube นะฮะเราก็ทำไป
อ๋อทำเล่นๆอยู่
ตอนที่ผมทำไปครับคราวนี้มันก็มี FC มาคอมเมนต์ใช่ไหมตอนคอมเมนต์ก็เราก็ได้ตอบกับFC นะครับมันได้คุยกันไง เล่นอะไร
บีอันนี้ไอเอิร์กอันนี้กินได้ป่าวะ
ก็คือเราได้คุยกับ FC ไงเราได้คุยกับ FC ว่า
お前はもう死んでいる。何？
เอ้าไอ้เหี้ยแกล้งกูทำไมเนี่ยบอกเลิกแกล้งแล้ว
เอาโถกระป๋องนู้นกระป๋อง
จบรายการเลยว่าแล้วไม่มีสาระนี่เลยตีเรื่องแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยไม่รอถามเลยพี่ขับรถมาด้วยกันพี่ตลกพี่ ผมไม่กินแล้วหน่อย
หมดแล้วหมดแล้ว
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดต๊อกแล้วหมดต๊อกมานั่งกิน
สัมภาษณ์ต่อได้แต่ว่า
มานั่งกินกลางร้านกันมา
คลิปแรกที่ผมทำไปก็เป็นถ้ำฤาษีมันดังเราก็ได้คุยกับยืนทำไม ยืนทำไมอ๋อนั่นคือลูกค้าไม่ได้เป็นหน้าม้าพี่หน้าม้าเปล่าเนี่ยไอ้คนหนึ่งชัวร์เลยดิ
ลูกค้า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 
ชัวร์ โอ้อะเราไปฝากดูหน่อยได้พี่ยังไงมาด้วยพี่ช่วยผมอ่ะก็คือ
คลิปที่ดังคือคลิปฤาษี
คลิปท่านฤาษีออกข่าวไทยรัฐเลยยอดวิวกระจายหลายเป็น 4-5 ล้านเลย
เป็นล้าน โอ้
ก็คือ
แล้วไอเนี่ยแล้วคลิปที่ดังต่อจากคลิปท่านฤาษีมีอะไร
ก็จะมี
เห็นไปออกร้องเพลงด้วย
ผมร้องเพลงอะไร
เห็นไปเต้น MV อะไรก็ไม่รู้
อ๋อ ก็มีพวก MV เพลงมาทำแล้วก็ฮ่าๆแต่ที่หลักๆเลยก็จะถ่ายเรื่องแรกเราไม่ทำช่องเราถ่ายกับช่องเพื่อนคือบักเล
อ๋อของเลซ่า
ก็ชวนถ่ายนั่นให้ถ่ายนี่เราก็ออกช่องมันบ่อยๆแล้วช่องมันก็ดังมันก็บอกแนะนำเอ้ยไปทำเลยเพื่อนจะได้ประสบการณ์ความรู้กันตอนนั้นผมก็เริ่มทำคลิปใหม่ๆเนาะก็จะรู้สึกตื่นเต้นเนี่ยนะอย่างนอยจะเขาจะดังมาก่อนเราอยู่แล้วไง
อ่า ไว้ดังที่ไหน
เขาจะดังเขาจะทำเกี่ยวกับรถอะไรเขาก็มีรถแต่งเราสมัยนั้นเราก็ขับ ZX เดิมๆไม่มีของแต่งหรอกง่ายๆไม่มีตังค์ซื้อของแต่งเลยคือแค่ใส่แบมโบ้เบอร์19นี่ก็โอ้ยดีใจแล้วคราวนี้เราก็มาขอถ่ายนอยแล้วก็ถ่ายด้วยกันเนาะอย่างเราก็
อืม ถ่ายโอ้ยนานเนาะ
กี่ปีแล้ววะ
นานมากนานมากสองปีได้สองสามปีอ่ะ
ตั้งแต่เริ่มทำ คือตอนนั้นเราไม่รู้เลยว่าอะไรนอยไดโวที่ถ่ายอยู่ในช่องพี่
พี่เล
ลิจะใช่ไหม
ใช่
ก็ถ่ายมา
แล้ววันนั้นไปบุรีรัมย์พี่เลก็มาขอถ่าย
เราก็ไม่รู้ไอ้เลก็บอกว่าเอ้ยนี่มาถ่ายเลยขอถ่ายเลยขอถ่ายแต่เราจะเกรงใจไงเราไม่รู้จักเขาไงเราเขาคิดว่าเขาไม่รู้จักเรา
เออ ไม่
เฮ้ยนอยตามเลยนะเนี่ยไอ้ตามเลยนะจริงๆเคยมีนะ แต่กระจายเลย
ไม่มีใครอยู่แล้วรอบข้างไม่มีแล้ว
หาตรงจบเลยดีกว่า
อ่า
ประสบผลสำเร็จเท่าไหร่ก็มาทำคลิปประมาณปีเกือบ2 ปีแล้วครับก็ถือว่าการเป็นทำเป็น
อืม
YouTube ที่ประสบผลสำเร็จเลยครับ
ประสบความสำเร็จโอ้ผู้ติดตามเป็นล้าน
ครับก็
คนด่า
เยอะกว่าคนติดตามอีก ด่ากระจายเลยแต่เราผมไม่ค่อยสนใจหรอกคอมเมนต์ด่าพวกอะไรก็มองข้ามไป
แล้วคนมันเยอะนะแล้วแต่พูด
ความจริงก็ยังไม่กินข้าวเช้าเลยที่จริงอยากกินก่อนก็ได้ค่อยถ่าย
เออ
อันนี้กินไปถ่ายไปครั้งแรกโคตรบ้าแต่เลยจะโอเค
เออ คลิปนี้เป็นคลิปแรก
เดี๋ยวอันนี้เป็นช็อปใหม่ใช่ไหม
ชอบไหม
เฮ้ยมันเดินไปกันมาผมไม่ไว้ใจแล้วว่ะถ้าพูดก่อนโดนประทัดโดนไอ้ตัวเหี้ยเด้งออกมา
พาไปอยู่ไหม
เติมแรกนะครับ
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
แม่ ทำไมรอบนี้ทำตัวแบบ
โอ้พวกมึงก็รับล่อๆหมดของจริง
หมดแล้วหมด
เฮ้ยหมดแล้วเว้ยนี่คลิปจบสุดท้ายเลยด้วยเว้ยต้องรีบไปแล้วเนี่ยมันไม่จบคลิปเลยเนี่ยไม่ทันแล้วเนี่ย
หมดแล้วหมดแล้ว เออ นี่นะครับก็เป็นประวัติสั้นๆนะครับผมของพี่โอมสายชิวในของเรานะครับผม
ครับผม กล้วยใช่เฮ้ย กล้วยใช่เฮ้ย กล้วยโอ้ จบคลิประยะนั้นก็ได้
เอาละครับผมนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับสนุกสนุกเฮฮานะครับผมก็ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องพี่นอยไว้ด้วยนะครับผมพี่นอยก็จะไปแกล้งคนเรื่อยๆแบบนี้ทั่วๆไปนะครับผม
ถ้าดูคลิปนี้เขาก็ไม่มาหาแล้ว
หา ไม่มาไปหาไม่มาก็ไปหานะครับผม
ถ้าไปร้านวันไหนใครโดนเชิญแบบแล้วรู้สึกว่าบริการแบบดีเกินไป
ดีเกินจะดีเกิน
พาเข้าห้องน้ำทั้งเอาคนอื่นพาเข้ามาได้การให้เราเข้าไปประมาณเหมือนจะเอารถมันบังทางไว้อย่างเงี้ย คือประมาณว่าถ้าวิ่งออกมาแล้วกระโดดเหยียบข้ามหัวออกมาครับผมเสียวมากครับแล้วเสือแม่งเข้าไปแล้วผมก็คิดระแวงแกล้งอยู่ว่ามันไม่น่ามีความคิดจะแกล้งคนนะดูช่องมันส่องข้างบนเลยเดี๋ยวตอนนั้นมีคนอยู่ข้างบนไหมมีคนไหม
นี่ไงพี่สอง
ไอเราเองคิดว่าระแวงเองเป็นปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ย
นี่คนสั่งการอยู่ในโทรศัพท์เนี่ย
นี่
บอกมาระเบิดลูกแรกระเบิดลูกสอง
ไม่ผมเห็นไอ้ถาด พานไงผมก็เป็นเหมือนหนังผีเราแบบเฮ้ยบรรยากาศแม่งร้อนว่ะเฮ้ย คิดว่าไปส่องดูขวานะแต่ส่องไปเอ๊ะเห็นเป็นเงาแหละแต่ก็คิดว่ามันไม่น่ามีหรอกน่าจะเป็นพวกกิ่งไม้แต่มันไปมองก็ไม่มีใบไม้แล้วมีการไปบริการเปิดห้องน้ำเฮ้ยอันนี้รู้สึกไม่ได้ว่าอะไรหรอกเราก็แค่ มันจะแกล้งอะไรวะมันไม่มีคนหรอวะไม่นึกเลยว่าจะโยนประทัดใส่ ก็เลยแม่งกูไม่เข้าห้องน้ำเลยแต่ไม่คิดว่าประทัดหรอกกลัวมันเอาพวกตัวงูตัวอะไรมาใส่นะ
เอ้ยตอนแรกจะเอามาแล้วเอาไม่ทัน
อย่าเลยแบบ
เช่าไม่ทัน
งูตายก็ทืบแบบ เคยเห็นถามแฟนได้แค่เอาพวกอะไรก็ได้ที่มัน
ตอนแรกกะว่าจะเอาเข้าไปในห้องน้ำ
ไม่แดกละ
กะเข้าไปในห้องน้ำใช่ไหมล้างมือล้างหน้าดีๆแล้วจะเอาประทัดสุมเลยในห้อง
เฮ้ยน้อยไม่น้อยให้มันหมดขนาดนี้
แต่ว่า
คิดจริงๆเหรอ
แล้วพอมาข้างนอกปุ๊บก็เลยพิมพ์เปลี่ยนแผนพิมพ์เปลี่ยนแผนให้จุดลงให้ดันดันดันไปทางนู้น
โดนไข่หำกูแตกมาเป็นไงเนี่ยโอ้โห บ้าตั้งแต่ผู้หญิงแล้วพวกมือเอ๊ะวางแผนเลยเรามีเค้กนะมีเค้กให้รู้สึกเฮ้ยรู้จักวันเกิดเราได้ไงวะ
เอ้ย
แต่คิดในใจมันอาจจะเอาเค้กโดนหน้าเรา นี่อ่ะมันก็แค่เค้กนี่แหละ
เฉียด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 
แค่เค้กอ่ะผมก็คิดว่าไม่มีอะไรหรอกแต่คิดดูอย่างหนึ่งเอาผมคิดระแวงเลยมันจะเอางูหรือตัวเหี้ยเลยมาใส่มันเคยพูดเราเคยคุยกันก่อนมานะครับว่าอย่าเอาตัวเหี้ยใส่น้อยนะแล้วคราวนี้มันเราก็ระแวงมาตลอดเลยว่ากูเข้าไปแม่งกูเจอตัวเหี้ยแน่เลยว่ะสรุปนี่เหี้ยกว่าตัวเหี้ยอีกคนสั่งการ
ไอ้ยังโคตรหาเตรียมกันเป็นวันนะ
เฮ้ยไม่ต้องเอาคลิปนี้ลงเถอะหน่อย่
นี เตรียมตั้งหลายวันนะ
เดี๋ยวคนจะเฮ้ย
ไปซื้อ
ไม่ใช่ จะให้ดู มือ
จะให้ดูทำไมเขาถ่ายอยู่มาดูเลยตอนนี้
เขายิงร้อนๆอยู่
เดี๋ยวเสร็จก่อนค่อยดู
ยิงร้อนๆอยู่
อ๋อเล็บสวยก็ให้ดูเหรอบ้าหรือเปล่า
อ่ะจบคลิปป่ะเอาเสื้อให้หน่อยตัวหนึ่งไซส์อะไรเสื้อไซส์อะไร
นี่ โอ้ย
นี่มาใส่เสื้อหน่อยไหม
ไม่เชื่อแล้วก็ให้เสื้อ เออมีดีไม่เอามันต้องมีอะไรในเสื้อเนี่ยเออตัวใหม่เอาอยู่ให้เอาตัวใหม่เว้ย L L L ใส่ L อย่าไปขาย
ไม่ได้เตรียมไว้ที่เอ็ม
อ่ะเอามาใส่ได้อยู่ใส่ได้อยู่พอดีพอดีไปเลย เฮ้ย
ยัง
ไม่ใช่นี่ทำไมเตรียมไว้แล้วเนี่ยพี่ไว้พี่เลยให้คนขับรถไปให้เลย
เหมือนคนหลอนๆอ่ะ
โอ้ไม่เชื่อเลยพี่เปิดดูพี่เปิดดู
เสื้อจริงๆ
ไปชัวร์แน่เลยว่าเฮ้ยไม่จับกล้องตลอดเวลาเนี่ยเฮ้ยโดนแน่โดนพี่โดนโดนเลยโดนเลย
มีอะไรนี่ไงเสื้อ
กูตุ๊กแกแน่นอนโอ้แกให้หมดเลยพี่
ไดโอเลสซิ่งทีมดู
โอ้
นี่
โอ้ไปเผาเลยกูโดนแน่
นี่
เดี๋ยวน้องๆไปดูคลิปเผาเสื้อไดโว่ตอนที่ช่องสายยิวนะครับเฮ้ยไม่ใช่พี่ไปวางแผนเขาหรือเปล่าเนี่ยโดนพี่ อ่ะ
อ่ะจบคลิปไป
เออเล็บสวยรู้อยู่
สำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะไม่ได้สัมภาษณ์อะไรหรอกเราก็จะแกล้งไปเรื่อยๆแกล้งไปเล่นๆเป็นคลิปเดียวนั่นเท่านั้นแหละนะครับผมนะฝากติดตามนะครับสายชิวฝากติดตามพี่นอยไดโว่นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมคลิปต่อไปจะไปแกล้งใครนะครับก็ฝากติดตามแล้วคอมเมนต์มาข้างล่างเลย
ไอ้นี่มันดิ้นบ่อย โอเคเดี๋ยว น้องๆไปดูคลิปต่อไปยี่เผาเสื้ออะไรกูพูดจริงไปดูที่ช่องสายชิวเลยครับน้องๆนี่มันดิ้นบ่อยว่ะ เป็นเงาดิ้นบ่อย
ไปโอเคไปแล้วครับผมไปแล้วสายชิวไปแล้วบ๊ายบาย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 สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปพี่ รีบกันเลยพี่ โอ้มันคนร้อนยาดูแล้วเนี่ย
เปลี่ยนชื่อสายชิวเป็นสายหลอนนะเนี่ย
ไม่แล้วเอา
เอ้ยไม่ต้อง
สายหลอน
อะไรพี่
ไอ้ไม่ใช่ไป
โอ้
ลงกันเฉยเลย
โอเคครับน้องๆก็เอาจริงเลยก็ กูเกลียดพวกมันทั้งหมดเลยทั้งมึงถือกล้องด้วย
มันเป็นหน้าที่
มึงเล็บมึงสวยรู้แล้วอ่ะ
ไม่ใช่
เฮ้ย
จะให้ดู
เอ้ย
ระเบิดคามือในบอก
ออกไปทางรัชดาเลย
มือไขว้หลังมือไขว้หลังทำไมมือไขว้หลังทำไม
เฮ้ยเอาช่องเหรอ
ไม่มีดูให้ดู
สวยไม่จับคือเอายาป้ายเลยหลับสลายเลยโอเคครับน้องๆก็ไม่ว่าคลิปนี้ก็หมาไม่แดกเลยครับผมกูเนี่ยหมาไม่แดกเลยช่องเขาได้กู อายเขาดีครับเอาลงอยู่แล้วฉากเอวิ่งกระทืบ ดีนะไม่กระทืบออกไปนะมันเป็นไปไม่ได้ถือกล้องเห็นอยู่แล้ว กูจะกระทืบออกไปแล้วแม่งยังไงก็ไม่รอด ไปไอ้พวกชิบหายกูไปละ ปิดได้ละ ปิดเถอะ ปิดเถอะ ไม่เล่นละ
เอาทิชชู่เช็ดหน้าหน่อย
อ่ะโอ้ย เฮ้ย